สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางยูทูบ และก็ผู้ติดตามทางยูทูบของผมเนาะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งต้นทุเรียนเนาะ ก่อนที่พี่น้องจะตัดสินใจปลูกเนาะ ควรจะทำยังไงเนาะ อันนี้ต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทองอายุ 2 ปี 2 เดือนเนาะ ปลูกลงในดินที่มีความเป็นกรด แล้วทำไมผมปลูกได้เนาะ เพราะผมมีวิธีแก้ไขเนาะ เฮ็ดจั่งใดติ แค่นำขี้เถ้าถ่านและโดโลไมต์มาใส่ดิน ลดกรดในดิน เฮ็ดให้ค่า pH ของเขาเหมาะสมแก่การปลูกทุเรียนเนาะ ก็จะปลูกได้เนาะพี่น้อง ปลูกได้ก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคเนาะ ถึงกับบ่งามปานใด อาจจะโตช้ากว่าดินที่ไม่มีความเป็นกรดและมีความอุดมสมบูรณ์นะ มันโตช้ากว่าเขาก็จริงเนาะ แต่ว่าถ้าเขาปลูกได้ส่ำนี้พี่น้อง ผมว่าปลูกส่ำไว้กินหมากนี่ ได้กินลูกแน่นอนเนาะ วันนี้ทางหน้านี่ 1 ปี 2 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ 1 ปี 2 เดือนเนาะ ก็เริ่มใหญ่เริ่มโตแล้ว ทรงก็บ่สวยปานใดคือกันเนาะ แต่ว่าถือว่าโอเคเด้เนาะพี่น้องเนาะ ดินเขาเป็นกรดหั้นนะ ดินเป็นกรดด้วย มันปลูกยากอยู่แล้วเนาะ ดินเป็นกรด แล้วก็ดินบ่มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ทุนบ่หลาย เงินซื้อปุ๋ยซื้อยาดีๆบ่หลายเนาะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ผมว่าดีใจแล้วเนาะ เนี่ย มื้อปลูก มื้อปลูกอะ ปลูกลงไปคือเขานี่ล่ะพี่น้อง ตัดรากขดไม่ถมเบ้าสูงเนาะ บ่ถมหน้าดินหน้าเบ้า ใส่ขี้เถ้าถ่านลงไป และโดโลไมต์ลงไปเนาะ ลดกรดในดินเนาะ มันก็จะค่อยงามขึ้นเรื่อยๆเนาะ สูตรนี้พี่น้องเอาใส่หน้าดินเด้อพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องเห็นนี่ เอาใส่หน้าดินเนาะ ยังไม่ดีเท่าไหร่ ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ เราต้องเอาใส่ตั้งแต่ในก้นหลุมลงไปเนาะ เนี่ย บัดนี้เฮ็ดจั่งใด บัดนี้สูตรใหม่ที่ผมจะเฮ็ดนี่ ผมคิดว่าจะดีกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจุดนี้แหละพี่น้อง จุดนี้ที่ผมจะปลูกใหม่เนาะ เดี๋ยวผมจะวัดค่า pH ของดินให้ดูพี่น้อง ว่าต้นที่ผมจะปลูกใหม่จุดนี้ที่มันตายเนาะ เพราะว่าดินเป็นกรดเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ มีค่า pH เท่าไหร่ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา ปานนั้นจะไปปลูกทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ ค่า pH 3.5 4.0 เนาะ ดินหรือกรดนี่เนาะพี่น้อง นี่แหละข้อผิดพลาดของคนที่ปลูกทุเรียน โดยไม่รู้ว่าดินมีความเป็นกรดเนาะ ปลูกจั่งใดก็ตายเนาะพี่น้อง อันนี้ปลูกไปก็ใบเหลืองใบร่วง ชะงักเนาะ ตอนซื้อต้นพันธุ์มา โอ้ย งามงาม ต้นละ 500 ต้นละ 1,000 ก็ซื้อเนาะ พอเอามาปลูกลงดินแค่นั้นแหละ รากเดินออกไป เจอดินเป็นกรด ใบเหลือง ใบร่วง ยอดไม่แทง ชะงักเนาะ บ่ใหญ่บ่โตบัดนี้ เหลืองอยู่นั่นแหละเนาะ นี่แหละพี่น้อง บัดนี้วิธีแก้ วิธีแก้ง่ายง่ายพี่น้อง ใช้ขี้เถ้าถ่านและโดโลไมต์ลงไปลดกรดในดินเนาะ เอาไว้หมักในหลุมนี่ละ เฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นเนาะ ส่วนวิธีทำหรือว่าขั้นตอนการเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง กดติดตามช่องผมไว้ก่อน เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ลดกรดได้จริงหรือเปล่าเนาะ เป็นไดพี่น้อง จุดที่ผมจะปลูกทุเรียนเนาะ ค่า pH นี่ โอ้ 3.5 4.0 กรดจัดเนาะพี่น้องเนาะ ผมบ่ได้เมคข้อมูลขึ้นมาเนาะ พูดตามความเป็นจริงเนาะ แต่ผมสามารถแก้ได้พี่น้อง ส่ำนั้นผมบ่กังวลเนาะ แก้ได้ง่ายๆ แค่ขี้เถ้าถ่านเนาะ ในความคิดของผมเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะไม่ถูกต้องที่สุดเนาะ ผมว่าขี้เถ้าถ่านน่ะดีกว่าสารปรับปรุงดินซะอีกเนาะ เพราะว่าเขาแก้ปัญหาที่ตรงจุดเนาะ ดินเป็นกรดนี่เอาขี้เถ้าถ่านมาใส่นี่ หดน้ำเข้าไป พรวนให้เข้าดินนี่ แล้วก็หดน้ำนี่พี่น้อง มันสิลดกรดในดินลงวาบเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดให้การปลูกทุเรียนของผมนี่ได้เนาะ รอดได้เนาะ งามพร้อม พี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะ ถือว่างามแล้วส่ำนี้เนาะ ได้กินลูกแน่นอนเนาะ ผู้ใดอยากฮู้วิธีการว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮ็ดแล้วมันได้ผลอีหลีอยู่บ่เนาะ ก็กดติดตามไว้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเฮ็ดเนาะ บ่อยากให้พี่น้องลงทุน เสียเงินฟรีเนาะ เสียเวลาพร้อม เสียความรู้สึกเนาะ ปลูกจั่งใดก็บ่รอด ปลูกจั่งใดก็ตาย ใบเหลือง บ่ใหญ่จักเทื่อเนาะ ยอดชะงัก รากเดินออกไปเจอดินเป็นกรด บ่แทงยอด บ่แตกใบ ใบเหลืองใบร่วง หรือว่าตายในที่สุด นั่นแม่นเบิดเด้พี่น้อง ต้นทุเรียนผมเนี่ยนะ อันนั้น 1 ปีกว่าเนาะ 1 ปี 2 เดือนนะ แม่นเบิดพี่น้อง ทรงกำลังมาเนาะ ปีหน้านี่งามปื้อๆ แน่นอน พี่น้องก็ถ้าเบิ่งเอาพี่น้อง ถ้าเบิ่งผมนี่ก็ได้ก่อนจะไปเฮ็ดเนาะ เพราะว่าการปลูกทุเรียนใช้เงินทุนค่อนข้างสูงเนาะพี่น้องเนาะ ของผมนี่เบิดจะเป็นแสนแล้วเนาะพี่น้อง ทั้งเจาะน้ำบาดาล ระบบปั๊มโซลาร์เซลล์ มีแท็งก์ ปั๊มห้อยโข่ง เดินระบบน้ำทั่วสวนนี่ ห้วย 30 กว่าต้นนี่เบิดเกือบแสนแล้วเด้พี่น้อง ลงทุนไปเกือบแสน เฮาต้องได้มาเป็นล้านเนาะพี่น้องเนาะ ได้กลับมาเป็นล้าน นั่นก็คือปลูกทุเรียนได้ขายเนาะ ส่ำปลูกไว้กินหมากในสี่ห้าต้นน่ะมันได้กินแน่นอน แต่ว่าผมปลูก 30 ต้นเนาะ เพราะว่าผมหวังขายแล้ว ตอนนี้หวังขาย เพราะว่าผมรู้หลักการแล้วเนาะ รู้หลักการว่าดินเป็นกรดเนาะ จะทำยังไง ใช้อะไรแก้เนาะ แค่มีเครื่องวัดค่าดิน เฮ็ดให้การบริหารจัดการหรือว่าการแก้ไขของเฮานี่ง่ายขึ้นเนาะ นี่สิปลูกทดแทนตัวนี้ละ ตัวนี้มันตาย ดินเป็นกรดเนาะ ง่ายๆ พี่น้อง ง่ายๆ ได้ผลลัพธ์ที่ดีเนาะ ตอบแทนกลับมาถือว่าดีเนาะ ขี้เถ้าถ่านเนาะ ผู้ใดมีเงินก็ใส่สารปรับปรุงดินเข้าไปอีกเนาะ ซื้อปุ๋ยซื้อหยังมาใส่ มันก็งามขึ้นแหละพี่น้อง ขอแค่ปรับค่า pH ของดินให้มันได้เนาะ ส่วนมากพี่น้อง ส่วนมาก ผู้ที่อยากปลูกทุเรียนเนาะ ผมนี่ละผู้หนึ่งเนาะ ตะกี้ก่อนที่จะมาปลูกนี่ ก็เบิ่งยูทูบช่องนั่นช่องนี้คือกันพี่น้อง ศึกษาจากเขาเจ้านี่แหละ โดยรวมแล้วเนาะ เพิ่นก็สิบอกว่า ตัดรากคด มื้อปลูกตัดรากคด อย่าถมเบ้าเดิมเนาะ ปลูกแบบรากลอย แล้วก็เฮ็ดยกโคกยกโพนให้เขาแบบนี้เนาะ เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีเนาะ แล้วก็ส่วนมากก็จะไปเบิ่งสูตรปุ๋ยเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ผมเว้าถืกบ่ พี่น้องเบิ่งเขาเจ้าปลูกทุเรียนจดแต่สูตรปุ๋ยเขาเนาะ ช่องนั่นบอกว่าสูตรนี้ ช่องนี้บอกว่าสูตรนั่นเนาะ จดเอามาใส่ มื้อเอามาใส่มันคือบ่งามคือของเขานะพี่น้องเนาะ พี่น้องลองคิดดูจุดนี้ ทำไมเราซื้อปุ๋ยสูตรที่เขาบอกเอามาใส่แล้วมันไม่งามเหมือนเขาเนาะ ก็เพราะว่าดินของเราค่า pH มันไม่ได้เนาะ ดินเป็นกรดน่ะ ยิ่งหนักเลยเนาะ ดินเป็นด่างยังดูแลง่ายกว่าเด้พี่น้อง ดินเป็นด่างเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยที่มีค่ากำมะถันเนาะ หรือว่า S บวกเนาะ ในสูตรปุ๋ยมันจะมีบอกว่า 15 15 15 S บวก ประมาณนี้เนาะ ยกตัวอย่างเนาะ เอามาใส่หลายๆ มันก็จะลดความเป็นด่างลง ต้นทุเรียนก็งามขึ้นงามขึ้น แต่ในทางกลับกัน ดินเราเป็นกรด ยิ่งไปใส่ปุ๋ยเคมีเยอะ ไปใส่ตัวที่มีกำมะถันพร้อมแฮงหนักพี่น้อง เพิ่มกรดในดินเข้าไปอีกเนาะ หลักการมันจะอยู่ประมาณนี้ บ่อยากให้พี่น้องจดแต่สูตรปุ๋ย ให้เริ่มต้นที่ดินทุกอย่าง เพราะว่าคุณน่ะปลูกต้นทุเรียนลงไปในดินเนาะ นี่ ปลูกลงไปในดิน ดินค่า pH มันเป็นอย่างไรเนาะ เป็นกรดใส่ขี้เถ้าเข้าไป ใส่หลายๆ เนาะ เป็นกรดหลายก็ใส่หลายๆ เอาเครื่องวัดค่า pH ของดินมาวัดเบิ่ง อ้าว มันได้แล้ว 5.5 ขึ้นไปเนาะ ถ้าต่ำ 5.5 ลงมา เอาขี้เถ้าถ่านมาใส่อีกเนาะ ให้มันปรับให้มันได้ก่อนที่จะปลูก มันก็จะงามเนาะ บัดนี้การดูแลเนาะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเนาะ ปรับเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนิดหน่อย ใช้ปุ๋ยเคมีเฉพาะดึงยอดพอใบแก่ใบตัน นี่ ใบแก่ใบตันเริ่มมีแตกยอดแบบนี้ เอาปุ๋ยเคมีมาดึกใส่เลยพี่น้อง บาดนี้ บัดนี้ก็สังเกตไป 15 มื้อเนาะ พอยอดชุดนี้เนาะ นี่ เริ่มมีใบกลางออก ก็ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 ใส่จนกว่าใบชุดนี้จะแก่จะตัน แค่นั้นพี่น้อง ง่ายๆ เนาะ ที่เหลือก็ฉีดปุ๋ยทางใบทุกๆ 7 วัน แล้วก็ปุ๋ยแมลง ป้องกันแมลงทุกๆ 7 วัน ป้องกันเพลี้ยเชื้อราทุกๆ 7 วัน แค่นั้นแหละพี่น้อง บ่ได้มีหยังมากมายเลย แค่จับจุดให้มันได้เนาะ สำหรับผู้ที่อยากปลูกทุเรียน บัดนี้ดินเป็นกรด ดินเป็นกรดเฮ็ดจั่งใด บ่ยากพี่น้อง กดติดตามช่องผมไว้ เดี๋ยวผมจะพาปลูกพี่น้อง ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินเนาะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง ฝนตกแฮง เอาดินเข้ามาบ่ได้ มันหล่มเนาะพี่น้อง สูตรนี้พี่น้อง ใส่ขี้เถ้าถ่านและโดโลไมต์ ผู้ใดมีเงินก็ใส่สารปรับปรุงดินเข้าไปด้วยเนาะ ปลูกไว้กินเองนี่ได้กินลูกแน่นอนเนาะ เดี๋ยวจะพาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็พามาอัปเดตเนาะ พามาเบิ่งว่า ดินเป็นกรดขนาดใดเนาะ อยู่สวนผมนี่ เข้าขั้นรุนแรงเนาะ ดินของผมนี่เป็นกรดแบบเลวร้ายรุนแรงเนาะ ดินไม่มีแร่ธาตุด้วย แต่ผมก็สามารถปลูกทุเรียนให้งามได้พี่น้อง มันมีหลักการง่ายๆ เนาะ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็กดไลค์ให้ผมได้หลายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ